สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มาดูป่าที่เคยอยู่ครับ บุกมา มีแต่ดอกหญ้า ข้างนอกมีตัว ผึ้งมิ่มผึ้งโพง แต่ว่าผึ้งไม่เห็นครับตัวผึ้งไม่เห็น ครับมาดูป่าที่เคยอยู่นี่ครับ บนยอดครับ ครบเรียบร้อยครับพี่น้อง ครบทำแล้ว ป่านี่ไม่เคยทันเขาหรอกครับสองลังสามลังเลย แต่มีดอกงิ้วอยู่ครับช่วงตรงนี้ หน้ามุมอูม ครับหน้ามุมอูมเลย ลังประมาณโลมอไซค์เนี่ยครับ ลังใหญ่ๆไม่ทันเขา ตีง่ายอยู่ ตีได้อยู่โอเคเลย น้ำดอกงิ้วเหลืองส้ม สีออกส้มๆแล้วครับแต่ว่าจะเป็นนักเกสรหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ พื้นที่ตรงนี้มีดอกงิ้ว พื้นที่ตรงนี้อยู่ตั้งแต่ตอนนี้แหละครับไปจนถึงเห็ดเพาะงอก เห็ดเพาะงอกกับดอกมัน ครบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับพี่น้อง อีกสักครู่ โอเคด้านบน บนควันบังแล้ว โอ้โห มองหลังเหมือนเท่าล้อมอไซค์ครับแต่ว่าขึ้นมาใหญ่กว่า ตัวไม่ค่อยออก ไม่โดนควันเราก็โดน ถนัดเลย ย้อนแสงหน่อยครับ โอ้โหหัวน้ำ เห็นแล้ว หัวน้ำสวยเลยครับไม่ปิดตาแต่สวยเลย ลังสวยๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้านนู้นก็ไม่ได้ไม่มีที่เหยียบ ท้ายยากครับ หาที่ มอดีกว่า รออีกสักครู่ครับอาจจะไปต่างกองดันนู่น อีกสักครู่ โอเคครับพี่น้องโอ้ ลุยเลย ไม่ค่อยถนัดเลยงานนี่ เกสรมีหน่อยอีกต่างหาก งานนี้ไม่ถนัดเลย มดแดงก็มี ได้แล้ว เครือก็มีมดแดงก็มี ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ อ่ะ ยามโอ้มดแดงกัดคอโอ้แสบ โอ้มดแดง โอ้ยมุด มดแดงชอบมุด กัดคอซะแล้ว โอ้มะนาว สวยเลยครับ เครือตัดไม่ได้ครับ ยิงเอาไปเหยียบครับเครือมันนี่ ผมเหยียบเครือ เกสรไม่ค่อยมี เก็บสะสมคะแนนเกสรดอกงิ้วครับ มีน้อยครับ ใส่ไปใส่ยาบ โอ้บดเด้ แดง สุดถุงพอดีเลยครับโอ้บดแดงกัด กัดคอ มองไม่เห็นฝั่งโน้น โอ้ย รังสวยอยู่ครับ โอ้ย เอาทีละช็อตดีกว่า ไม่ไหว โอ้ยมดแดง เยอะ เยอะจริงๆ ขอแยกตัวก่อน โอ้มดแดง เยอะจริง ขี้ผึ้งครับพี่น้อง โอ้ ลมแรงลมแรง มาได้ขี้ผึ้งอยู่ โอ้ ไปครับลงครับ โอ้โหมีแต่เครือ ลงครับพี่น้อง อีกลังครับข้างทาง โอ้มีแต่เครือ ตายแล้ว โอ้สวยเลย โอ้ ไม่มีน้ำ แต่ลังครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตั้งกล้องสักครู่ครับ ปัดเลย มีน้ำหรือเปล่า เหมือนไม่มีน้ำไม่มีเกสรเลย โอ้ผึ้งหนาว ไม่มีน้ำเลยครับ ลัง โอ้สวย ไปครับลงครับโอ้ เครือ โอเคครับพี่น้อง กลับบ้านดีกว่าสองลังครับ ดอกงิ้วเริ่มไว้แล้วครับ ลังสองครับแทบจะไม่มีเกสรไม่มีหัวน้ำมีหัวน้ำหน่อยเดียวครับ โอ้โห เกสรไม่มีเลยครับ ผึ้งอยู่ที่ทึบครับรังสอง กว่าจะแต่งตัวได้ อากาศหนาวครับ อากาศกว่าจะอบอุ่น นี่ยังเที่ยงก็ยังหนาวอยู่เลยเย็นๆอยู่เลยครับ รังแรก น้ำใหญ่เลยครับ ได้2 ขวดอยู่ครับ2 ขวดพลาสติก ขวดแก้วเลยครับ น่าจะเลยขวดแก้ว ก็ได้อยู่2 ขวดพลาสติก รังขาวๆครับ หอมครับหอมดอกงิ้วครับ ดอกงิ้วเริ่มวายแล้วครับ ดอกงิ้วเริ่มวายแล้วเกสรก็เริ่มน้อยนี่เกสรรังแรก เกสรรังแรกกับผิดสังเกตแล้วครับ เกสรห่างๆครับ เกสรห่างๆ ดีเด็ดใส่น้ำครับ2 ขวด 2 ขวดกว่าๆพลาสติกขวดพลาสติกได้อยู่ ขวดแก้วเลยครับ2 ขวดแก้ว รังสองรังสวยไม่มีน้ำ รังแรก สวยทั้งน้ำสวยทั้งรัง สองรังก็มีแต่เครือครับ <laughs> โอ้ น่าจะเหลือหลอดตาเขาครับ พื้นที่ตรงนั้นเราเคยได้ครับเลยเคย มันเคยเกาะผึ้งเคยเกาะ ก็ไปดูก็ทันเขาบ้างไม่ทันบ้าง เป็นธรรมดา รังไหนทันก็หัวน้ำสวยครับถ้าดอกงิ้วนะ มีน้ำถูกรังครับถ้าดอกงิ้ว แต่ว่ารังสองนั่นแหละอยู่ที่ทึบเกินไปครับ กลับบ้านครับพี่น้องแต่วันหา ทำเลดักหนูสัก10-20 คันพอได้กับเขาครับ จะหารูหนูใหม่ๆนะไม่มีหรอกครับต้อง รูเหลือดินเขา ก็ยัง เดินไปก็หารอยกัดยาใหม่ๆรอยโกยใหม่ๆ ก็พอมีครับพอได้กับเขาไปครับดักหนู ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ